สวัสดีครับร้านราชาแบ็คโฮครับวันนี้เข้าใหม่หนึ่งรายการครับคูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์สองเจ็ดนะครับใครอยากได้รถสามตันนะครับหัวเก๋งนะครับดูคันนี้ไว้เลยนะครับสภาพดีไม่ดีดูง่ายๆเลยนะครับที่ปัดน้ำฝนยังใช้ได้เลยนะครับจากญี่ปุ่นนะครับที่ปัดน้ำฝนยังใช้ได้อยู่เลยนะครับคันนี้นะครับ ช่วงล่างสวยนะครับช่วงล่างสวยนะครับแท็กยางสวยนะครับ แทบจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแท็กยางแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ บุ้งกี่นะครับฟันใหม่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ยครับ ยังไม่ได้แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูเครื่องครับคันนี้นะครับเครื่องสวยมากนะครับเป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับอะไหล่หาง่ายนะครับนะครับเป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับสี่สูบนะครับเครื่องยนต์ วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า สี่สูบนะครับเครื่องบล็อกนี้ใช้เยอะมากนะครับดูปั๊มก่อนครับ ปั๊มแห้งสวยๆแบบนี้นะครับปั๊มแห้งสวยๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องแห้งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับหม้อน้ำสภาพดีนะครับใหม่ นะครับแค่ดูสภาพแค่นี้ก็พอตัดสินรถได้แล้วนะครับว่าสภาพดีไม่ดีนะครับโอเคนี่ผมตั้งราคาไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ก็คือนะครับได้รถขุดสามตันหัวเก๋งเก็บงานเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหปูนยังแตกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าดินจะแตกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นะครับยกตัวดีนะครับยกตัวลอยนะครับคันนี้นะครับยกตัวดีนะครับนี่ครับยกตัวดีนะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับรอบยังใช้ได้นะครับเกจน้ำมันยังใช้ได้นะครับ ชั่วโมงนะครับอยู่ที่นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย ชั่วโมงเองนะครับ ถือว่าใหม่มากนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ นี่ครับเราบูชสลักแน่นไม่มีหลวมเลยครับเนี่ย นะครับไม่มีหลวมเลยนะครับ นี่ไม่มีหลวมเลยนะครับขับง่ายมากครับเนี่ยครับนิ่งๆเลยครับเอวแน่นครับคันนี้ เอวแน่นนะครับ นะครับ นี่ครับ ลองดูตัวเดินนะครับ ตัวเดินเดินไวนะครับนะครับเดินไวเดินเร็วนะครับ นะครับ นี่ครับบิดตัวแรงนะครับนะครับบิดตัวแรงนะครับ นี่ครับใครอยากได้รถขุดเอาไปใช้งานในสวนนะครับในไร่นะครับต้องคันนี้เท่านั้นนะครับคันนี้เท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวปิดประตูได้นะครับ นี่ ที่สำคัญครับคันนี้ไดร้อนยังใช้ได้อยู่เลยนะครับก็คือใครเอาไปใช้ภาคเหนือ เพราะอากาศหนาวนะครับไดร้อนใช้ได้นะครับ ไดร้อนใช้งานได้นะครับคันนี้ ไดร้อนใช้งานได้นะครับ ขับง่ายๆครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงนะครับถ้าได้รถสภาพนี้นะครับถือว่าไม่แพงเลยครับใครมีงบประมาณหรือเล็งไว้นะครับอยากให้รีบจัดนะครับนานๆรถสภาพดีๆอย่างนี้มาคันหนึ่งนะครับสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านราชาแบ็คโฮครับเนี่ยครับ นี่ นี่ครับแรงๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ ความแรงไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มมากครับราคานี้ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับทุกระบบใช้งานได้นะครับดีจากญี่ปุ่นครับฝากไว้ด้วยครับ